ครับขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญคุณศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายสนับสนุนรัฐบาล ในการคิดใหญ่และกล้าตัดสินใจนำโครงการแลนด์บริดจ์ที่เชื่อมระหว่างทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มาเป็นธงนำด้านคมนาคม เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ SEC และเพื่อเชื่อมโยงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC โครงการแลนด์บริดจ์เป็นการลงทุนระยะยาวในระดับ ภูมิภาคของโลก เอกชนลงทุนทั้งหมดในรูปแบบ PPP Public Private Partnership วงเงิน 1 ล้านล้านบาท ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยไปอีกหลายชั่วอายุคน งบประมาณแผ่นดินปี 2567 3.48 ล้านล้านบาท เป็นเพียง 18.3% ของ GDP ประเทศ ยังมีเงินนอกงบประมาณที่ส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เช่น การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ การส่งออก การท่องเที่ยว การลงทุนของภาคเอกชน โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ ในกรณีของโครงการ Land Bridge มีการประเมินว่า จะทำให้ GDP เพิ่มขึ้น 1.5% on top ของทุกปี ในปีงบประมาณ 2567 นี้ รัฐบาลได้จัดทำงบประมาณ Groundwork เป็นการศึกษาความเหมาะสม การออกแบบเบื้องต้น การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการลงทุน Business Development Model และยังมีการตั้งงบประมาณเพื่อพัฒนา EEC ให้มีความสมบูรณ์ เพื่อความเชื่อมต่อกับ SEC เมื่อโครงการ Land Bridge เกิดขึ้นในอนาคต ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาลจะจัดงบประมาณปี 2568 เพื่อรองรับและสร้างโอกาส ให้กับโครงการ Land Bridge เพราะ หัวใจของโครงการ นอกจากจะทำให้ GDP เพิ่มขึ้นแล้ว คือการจ้างงานในพื้นที่ ความเจริญจากอุตสาหกรรมหลังท่า รวมถึงความเจริญของพื้นที่รอบๆโครงการ ท่านประธานคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้รู้จักกับโครงการแลนด์บริดจ์ ดิฉันขอย้อนเวลากลับไป บนเส้นทางสายไหม ยุคของการเชื่อมแผ่นดิน และเชื่อมทะเลที่ยิ่งใหญ่ เก่าแก่และมีวัฏจักรความรุ่งเรืองสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนได้ถึง 2,000 ปี เป็นตำนานการเชื่อมต่อโลจิสติกระดับ global level สำหรับความคิดในการเชื่อมทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีดำริขุดคลองเชื่อมทะเลเพื่อให้การเดินเรือจากกรุงศรีอยุธยาไปโปรตุเกสฮอลันดาฝรั่งเศสแทนที่จะต้องผ่านช่องแคบมะละกาซึ่งมักจะถูกโจรสลัดโจมตีดักปล้น ซึ่งในยุคนั้น นักเดินเรือก็ใช้ทางลัดทางบกตรงบริเวณคอคอดกะในบางครั้งค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 3 กัปตันเรือวิศวกรชาวอังกฤษ มาสำรวจเส้นทางและเห็นว่าการขุดคลองคอดกะทำยากเพราะสภาพธรณีวิทยาในพื้นที่เป็นหินแข็งมาก ผ่านภูเขาหลายลูกต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่โครงการคลองไทยตกไป ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระบรมราชินุญาต ให้วิศวกรชาวฝรั่งเศสสำรวจและจัดทำแผนที่อย่างเป็นทางการซึ่งเราจะเห็นจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองอยู่ในแผนที่ด้วย สมัยรัชกาลที่ 9 รัฐบาลพรรคไทยรักไทยท่านนายกทักษิณชินวัตรได้มีการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางพลังงาน ริเริ่มโครงการ Strategic Energy Land Bridge เชื่อมเส้นทางการค้าน้ำมันของโลก รัฐบาล รัชสมัยปัจจุบันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีมติเห็นชอบกรอบแนวคิดการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้โดยเร่งผลักดันท่าเรือระนองโครงการรถไฟฟ้ารางคู่โครงการโทษค่ะโครงการรถไฟรางคู่ รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ชูธงโครงการแลนด์บริดจ์เป็นโครงการระดับ global level เพื่อให้เส้นทางเดินเรือของโลกมาผ่านประเทศไทย โครงการนี้มาในเวลาที่ใช่ เพราะปัจจุบันช่องแคบมะละกาแออัด และเริ่มมีปัญหา geopolitics จากปัญหาทะเลแดงในตะวันออกกลาง ขอคลิปนะคะ ทำให้โครงการแลนด์บริดจ์เป็นเส้นทางสำรอง เชื่อมทางทะเล เชื่อมทั้งทางบกไปประเทศจีน เป็น game changer ด้วย Business Roadmap ตั้งแต่ปรับปรุงระเบียบ สร้างพันธมิตรร่วมลงทุน สร้างห่วงโซ่โลจิสติกภูมิภาคไปจนถึงระดับโลก และเป้าหมายใหญ่ ให้ประเทศไทย ไปสู่การเป็นนักลงทุน สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ลูกหลานของเราอีกนับหลายร้อยปีเฉกเช่นเส้นทางสายไหมเคยทำไว้ ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอสนับสนุนพรบงบประมาณ ร่างพรบงบประมาณปี 2567 และก็หวังว่ารัฐบาล จะ นำงบประมาณปี 2567 ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ฝากโครงการแลนด์บริดจ์ในฐานะคนใต้ ให้อยู่ในแผน ร่างงบประมาณในปี 2568 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ